ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ ครับตอนนี้บาวเจ๊กำลังจะไปแอวนะครับจะพาท่านผู้ชมไปแอวด้วยกันเนอะ ไปแถวแถวสมุทรสงครามครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูกองใหญ่นะครับ กองใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรสงครามณตอนนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวและเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับบ่าวแจ็คนะครับ อาจจะเป็นแลนด์มาร์คเก่าสำหรับผู้อื่นนะครับ วันนี้บ่าวแจ็คก็ได้โอกาสนะเป็นวันธรรมดานั่นแหละบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวในวันธรรมดาไปอ่าสะพานแขวนนะครับ ที่มีไอ้กองใหญ่ๆอะกองใหญ่ๆอลังการเดี๋ยวยังไงยังไงนะครับ ตามบ่าวแจ็คเนี่ยตอนนี้กำลังบ่าวแจ็คอยู่แถวแถวสมุทรสาครอยู่นะครับ โอเค จากที่นี่ก็ไปที่นู่นจุดปลายทางก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็จะรถก็จะประมาณนี้ การจราจรก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอากาศตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ อากาศก็เย็นนะครับ ขับขี่อย่างปลอดภัยใช้สมาธิให้สูง เวลาขับเนาะค่อยๆขับไป เราอย่าขับแบบอ่าซ่าๆขาดความระมัดระวังอ่ะ คือขาดสมาธิเนี่ยมันก็จะทำให้เราขับรถไม่ค่อยจะดีแล้วก็มันจะอันตรายนะ